ทั้งหมดทำความเคารพผู้บัญชาการ ตำรวจแห่งชาติ นำ ชุดปฏิบัติการประจำจุดตรวจเข้มแข็งรวมห้าชุดปฏิบัติการ พร้อมชุดสืบสวนของสถานีตำรวจภูธรร่อนพิบูลจำนวนห้านาย
ขออนุญาตกว้างนะครับ ขออนุญาตกว้างดีกว่านะครับ ขอบคุณครับ
นะอะไรอยู่ไปนะ
ขอบคุณครับ
มีชุดตรวจมี
รถที่จะให้ชุดของอีกหนึ่งชุดจป ตรวจค้น ชุดไล่ล่าอีกหนึ่งชุดของสถานีตำรวจบางขันเพื่อไล่ล่ากรณีคนร้ายหลบหนี
เยี่ยมนะ ขอบคุณครับ ครับมาเยี่ยมนะมาเยี่ยม มีใครที่อยู่จังหวัดบ้างอยู่ยะลาไหม โอเคนะ โอเค นะเอ่อตอนนี้การการเคลื่อนไหวในเขตเมืองก็ เบาบางแต่ว่าเราต้องดูดูไปก่อนนะครับ แล้วก็คงจะ พิสูจน์ทราบเรื่องเกี่ยวกับการปฏิบัติการเมื่อวานนี้นะครับว่าที่มา ก่อเหตุอะไรบ้าง
ผบครับตอนนี้เรายังเข้าพื้นที่ยังไม่สามารถหาพยานหลักฐานภายในพื้นที่ได้เนี่ยตรงนี้มันเป็นอุปสรรคหรือต้องทำยังไงต่อหลังจากนี้ครับ
ก็ต้องพยายามครับพยายามเก็บหลักฐานนะครับ
ในส่วนของอาวุธของตำรวจที่ทราบว่ามีผู้ชุมนุมกลุ่มหนึ่งยึดไปตรงนี้จะมีการ
ต้องเขาบอกครับก็ติดติดตาม
ติดตามเอาคืนได้เมื่อไหร่ยังไงคะ
ก็พยายามเต็มที่ครับ
แนวทาง
การขอคืนพื้นที่หรือว่าต้องคุยกับแกนนำเนี่ยตอนนี้เราเราประสานยังไงบ้างครับ
เอ่อต้องทำหลายๆทางนะฮะทางทางด้านด้านด้านพูดจากันนะครับก็ขอร้องกัน นะครับ แล้วก็เรื่องของกฎหมายก็ต้องทำ
ในส่วนของการค่ะ
จะมีการเจรจาไหมคะ
ก็ทางผู้ว่าราชการจังหวัดท่านจะมีช่องทาง
ในส่วนของการติดตามตัวผู้กระทำความผิดนะคะ ในส่วนของการเผารถของตำรวจ
ใครนะฮะ เออเราก็ตั้งทีมอ่านะครับสืบสวนสอบสวนดำเนินการ ครับ
ท่านครับที่ประชาชนที่โดนยิงเข้าขาเมื่อวานน่ะที่ก็บอกว่าเป็นชุดที่ตามตำรวจตอนที่ออกจากการสลายม็อบตอนนี้นอนอยู่โรงพยาบาล
อันนี้ก็ก็ต้องต้องต้องดำเนินการต้องพิสูจน์ทราบก่อน
แล้วก็ก็พบปลอกกระสุนแล้วก็มีภาพถ่ายด้วยท่านจะไอ้ไอ้ดำเนินการยังไง ถ้าว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดที่ปราบจราจร
อ๋อนี่ต้องต้องพิสูจน์ทราบครับก็ต้องเพราะมันมันเหตุชุลมุนเยอะแยะนะครับก็ต้องดูกันการ โอเคนะครับเดี๋ยว เยี่ยมกันเลยขอบคุณนะครับ